3 นาที
กราบนมัสการ พระคุณเจ้า โดยเฉพาะเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรี ในครั้งนี้ ครับในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวทองกับผมได้ไปประชุมมาร่วมกับท่านผู้ใหญ่บารมีพรหมราตรีที่อำเภอรัตนบุรีวันนั้น ท่านปลัดดุษฎีท่าน เป็นประธานในที่ประชุม ผมเห็นโครงการที่ ท่านพระครู สุกิจ ท่านทำกิจกรรมวันนั้นท่านเอาสไลด์มาสไลด์ให้ดูผมยังตกใจเลยว่าโครงการนี้เกิดได้แล้วก็มีประชาชนไปร่วมทำบุญตักบาตรในถนนวัฒนธรรม ผมก็ยังนึกในใจอยู่ว่าเอ๊ะบ้านนาตุ่นเราจะทำได้ไหมแต่มาทำก็จริงๆแต่เราก็ทำได้ มันจะ ประสบผลสำเร็จ 100% หรือไม่มันขึ้นอยู่กับประชาชนแล้วก็ชุมชนในแต่ละหมู่บ้านที่ได้รับโครงการไปทำกิจกรรมณแห่งนั้น เมื่อวานมาเห็นก็ดีใจพระอาจารย์ท่านมาเป็นพี่เลี้ยงเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงก็ได้ผมได้ติดตามท่านมาหลายปีแล้วโดยเฉพาะจัดกิจกรรมท่านจะเนียบมากผมฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับท่านจะเป๊ะทุกอย่างเลยและชุมชนโปรดเข้าใจท่านด้วยนะครับ ผม ได้สัมผัสกับพระผู้ใหญ่มานี่รู้สึกว่าอารมณ์ร้อนทุกท่านเลย ผมฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน <laughs> โดยเฉพาะท่านที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ <laughs> ปกทุกครั้งเลยเวลาจะมาสอนงานแต่ก็เป็นบุญของผมได้สัมผัสกับท่านได้ใกล้ชิดแล้วก็มีความสนิทสนม ถึงได้เกิด อะไรความคิดใหม่ๆที่ท่านพูดจาท่านสั่งสอนมามิฉะนั้นชุมชนของเราถ้าได้รับโครงการขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเป๊ะถึง 100% หรอกขอให้รับมาสัก 50% ก็ยังดีมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆโครงการของเราจะได้เกิดขึ้นในชุมชนของเราโดยเฉพาะ ในประเพณีที่12ของ14ที่สาวอีสานของเรานี่ทำมาเป็นประจำโดยเฉพาะเดือนเข้าพรรษา เราก็จะลงทำของวัดกันทุกวันพระอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในชุมชนของเราได้ประชาสัมพันธ์ให้รู้ทุกหมู่บ้านเราก็ช่วยกันรักษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของเราไว้ทุกๆท่านในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวทองก็ภูมิใจที่บ้านนาตุ่นหมู่ที่3ของเราได้รับมาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้แล้วก็ผมก็ได้เรียนเชิญคณะผู้บริหารแล้วก็ชุมชนของเราได้มาร่วมอันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จประมาณ 35% ก็ยังดี โอกาสหน้าผม หวังไว้ว่าคงจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันในถนนสายวัฒนธรรมร่วมกับพระอาจารย์สุกิจอีกครั้งผมก็นำเรียนฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
สาธุ ขอฝากท่านนายกโครงการนี้ประโยชน์